เมื่อวานนะครับเขาประกาศกฎหมายใหม่นะครับห้ามนั่ง คือห้ามปกติเนี่ยเขาจะห้ามขายแอลกอฮอล์หลังเที่ยงคืน นะครับแต่ก็ยังอารมณ์อร่วยกันก็นั่งดื่มต่อได้ร้านส้มตำข้าวต้มนะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะห้ามนั่งด้วยไม่ให้ขายแล้วก็ห้ามนั่งชิลคือถ้าเห็นบนโต๊ะปรับเลย10,000กฎหมายเหี้ย กฎหมายมันไม่พัฒนาครับมันไม่เหมาะกับยุคสมัยครับ นะไอ้กฎหมายเนี่ยมันออกมาตั้งแต่นู่นสมัยยุคในชวนหลีกภัยครับ20 กว่าปีก่อนนะห้ามขายแอลกอฮอล์ใช่ป่ะไม่รู้จำไม่ได้ละ ไอ้นั่นมันกฎหมายปิดผับตี 2แล้วก็มามีกฎหมายเนี่ยประมาณยุคของใครวะคุณทักษิณมั้งหรือใครจำไม่ได้แล้วล่ะเร็วๆนี้เองไม่กี่สิบปีเนี่ย นะฮะแล้วก็ มันทำมาสร้างปัญหาครับ คือจริงๆมันไม่เกี่ยวกับปัญหาของว่าคนแม่งจะกินแล้วขับรถไปเกิดอุบัติเหตุหรอก คนมันจะไอคนที่มันกินเนี่ยมันก็กินได้ทั้งวันแหละครับเขาแค่ห้ามขาย นะคนเกิดอุบัติเหตุมันก็เกิดอยู่แล้วครับมันจะเกิดมันก็เกิดครับคือคุณห้ามมันก็ห้ามไม่ได้หรอกครับคือซึ่งอันนั้นมันเป็นส่วนน้อยคุณต้องไปบังคับใช้กฎหมายเอา นะครับในเรื่องของการขับรถ นะครับหรือว่าไปปลูกจิตสำนึกรณรงค์อะไรก็ว่าไป แต่กฎหมายที่มันออกมาคราวนี้ที่แบบว่าห้ามนั่งเลยเนี่ยห้ามนั่งต่อนั่งชิวเนี่ยผมจะบอกให้มันจะเปิดช่องโหว่ให้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองหากินอีก แต่พี่ผมวิเคราะห์ไว้ว่าอะไรรู้ป่ะ เขาบอกว่า ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หาเงินเว้ย รัฐบาลแม่งนักการเมืองไม่อยากหาเงิน เดี๋ยวอ่ะไอ้พวกผับบาร์เนี่ยนะ ผับบาร์ที่มันอยากเปิดเนี่ยมันอยากจะเปิดต่อเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ เขาเรียกว่าไม่มีใบอนุญาตอยู่แล้วพวกนี้ต้องปิดเที่ยงคืนหมดที่คุณเห็นเนี่ยเป็นร้านอาหารทั้งนั้นนะครับผับที่มีใบอนุญาตจริงๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ที่ครับ มีอยู่ไม่กี่ที่มีแค่ RCA หรือว่าร้านใหญ่ๆพวกโรงเบียร์ส่วนใหญ่ไม่มีครับไม่มีมาตั้งนานแล้วด้วยนะครับใบหนึ่ง 4-5 ล้านอ่ะใบอนุญาตอ่ะ เขาขอไม่ได้เขาไม่ให้มีตั้งนานแล้วครับเพราะว่ามันไม่มีโซนนิ่งอ่ะ หลังเที่ยงคืนต้องปิดหมดครับคราวนี้มันก็จะเป็นช่องทางให้การต้องมีการจ่ายส่วยกันมโหฬาร คือจะต้องมีการจ่ายส่วยกันมโหฬารไม่ได้จ่ายแต่ตำรวจนะจะว่าแต่ตำรวจไม่ได้นะ ปกครองแม่งต้องจ่ายหมด ในท้องถิ่นแม่งมีกี่หน่วยงานแม่งต้องจ่ายหมด แล้วทำไงเขาอยากเปิดอ่ะก็ต้องจ่าย มันหาเงินเลือกตั้งเปล่าวะกูเท่าที่กูดูเนี่ยแม่งหาเงินเลือกตั้งแน่นอนเลย นะครับหรืออีกแง่มุมหนึ่งก็คือตอนเนี้ยนะครับ คุณไปดูผับจีนเนี่ยคนจีนแม่งเปิดผับกันเต็มเมืองไปหมดเลย ผับใหญ่ๆด้วยนะ แล้วปิดเช้าทั้งนั้นเลยนะ แล้วไม่มีใครเข้าไปยุ่งด้วยนะ ผับก็ผิดกฎหมายเจ้าของก็ผิดกฎหมายคนที่ทำงานข้างในก็ผิดกฎหมายครับ นะแล้วอย่างที่ผมบอกนะพวกนี้มันเอาของตัวเองมาหมดน้ำเปล่ายังเอามาจากจีนคุณเชื่อไหม คราวนี้พอร้านเล็กๆๆมันปิดหมดคนแม่งจะแห่กันไม่อัดอยู่ในผับใหญ่ๆร้านใหญ่ๆนะครับซึ่งส่วนใหญ่ตอนนี้เป็นของคนจีน คุณเคยรู้บ้างไหมเรื่องเนี้ย และตอนเนี้ยถ้าเป็นผับคนจีนผมบอกเลยมันจ่ายไม่อั้นมันจ่ายมหาศาลจ่ายไม่อั้นนะฮะ และจ่ายทุกหน่วยงานด้วยเพราะทุกหน่วยงานต้องเข้าไปขออยู่แล้วนี่ผมจะบอกกระบวนการการเปิดผับให้นะ ผมเปิดผับเนี่ยผมเคยเปิด พอคุณเปิดปั๊บเนี่ยอย่างแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องไปเข้าไปพบใครรู้ไหมเข้าไปพบผู้กำกับสน. เข้าไปพบใครเข้าไปพบผู้อำนวยการเขต นะครับพอคุณเปิดเนี่ยสักพักก็จะมีมาแล้วหน่วยนี้ก็จะมาหน่วยงานนี้191นครบาลปตส
ปคมปตส
กทม
ปคบ
มหาดไทยปคบเฮียอะไรแม่งมาหมดอ่ะ
ครบ
มาต่อคนละนิดคนละหน่อยแล้วต้องจ่ายทุกเดือน
ลิขสิทธิ์
นะครับ อันนี้คือในเคสร้านอาหารนะ แต่พอนับเนี้ยถ้าเกิดมันเข้มมันเสือกกลับมาเข้มงวดเรื่องของการไม่ให้ปล่อยไหล คือถ้าเป็นร้านส้มตำเนี่ยหลังเที่ยงคืนเนี่ยคือมึงห้ามสั่งเหล้าแล้ว กินอยู่ต้องเก็บ กินอยู่ต้องเก็บฮะ แต่พอมาทำอย่างนี้ปั๊บอ้าวทำไงอ่ะกูอยากขายอ่ะ มันก็เป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่อ่ะเข้าไปเก็บส่วยเข้าไปรีดไถ คุณออกกฎหมายล้าหลังแบบนี้มาได้ยังไงครับ กฎหมายที่มันสร้างปัญหาครับ สร้างปัญหาให้บ้านให้เมืองเรานะผมบอกให้ปัญหาไอ้กฎหมายแบบเนี้ย เลิกเถอะครับไอ้กฎหมายที่แบบว่า คือเขาเรียกอะไรนะ คือพยายามจะเอาขี้ฝังกบไว้ใต้ใบบัว ใช่ <laughs> ไหม คือพยายามจะเอาขี้ฝังกบไว้แต่กลิ่นมันก็ออกอ่ะคุณนึกออกว่ามันไม่มีทางเก็บอยู่หรอกครับเรื่องแบบนี้คุณไม่มีทางห้ามใครคนคืออะไรที่มันห้ามไม่ได้คุณอย่าไปห้ามครับถ้ามันไม่ได้สร้างความเสียหายอะไรถูกป่ะ ปัญหาสังคมอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่เหล้าที่เบียร์เหรอครับแล้วถ้าอยู่ที่เหล้าอยู่ที่เบียร์คุณไม่ไป จะจำกัดสิทธิ์คุณผู้ผลิตเหรอครับว่าห้ามผลิตนะ ให้ผลิตได้แค่วันละเท่านี้ให้คนไทยซื้อกันได้วันละเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย คุณมาบังคับว่าไม่ให้คนกินเวลานี้ ไอ้เหี้ยสิทธิของคนไทยมันอยู่ตรงไหน สิทธิของการค้าขายมันอยู่ตรงไหนครับคุณจะมาอ้างว่าเฮ้ย แม่งเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวเกิดคนเมาคนเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เมาเหล้าอย่างเดียวครับ คุณไปดูน้ำท่อมเนี่ยคุณไปดูเนี่ย ไอ้เหี้ยใส่ยาทั้งนั้นน่ะ คุณไม่ไปดูอ่ะ ไอ้ตัวเนี่ยคุณไปดูร้านกัญชาเนี่ยเมากัญชานั่งกันอยู่เนี่ย เปิดกันเต็มบ้านเต็มเมืองหมดไหนบอกเอาลงไปเป็นยาเสพติดแล้วไงไหนบอกเอาลงเป็นยาเสพติดไงเต็มเลยพาไปดูไหม <laughs> นี่แหละครับ ผลงานของ รัฐบาล4 เดือนนะ ไม่ได้เข้ามาทำให้มันดีขึ้นครับกลับเข้ามาทำให้มันแย่ลงมีหลายเรื่องนะครับ เลิกเถอะครับแต่ว่าถ้าเกิดเลือกตั้งใหม่รัฐบาลใหม่มาก็ควรจะแก้นะครับอย่าคือทำอะไรให้คนเขาทำมาหากินกันได้ครับคุณอย่าไปเอื้อประโยชน์แต่เฮียแม่งเอื้อประโยชน์แต่คนจีน นะ ขายเหล้าดูก็ไม่ดูเนี่ยร้านผับจีนร้านอาหารจีนน่ะห้วยขวางเนี่ยหลังเที่ยงคืนเดี๋ยวกูไปไล่ดูให้ไหม แล้วเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปมาให้ดูว่าเที่ยงคืนมันยังขายกันอยู่ไหม คุณบังคับใช้กฎหมายเนี่ยคุณบังคับใช้ให้หมด นะครับ คุณจะบังคับใช้กฎหมายคุณบังคับใช้ให้หมดนะครับ ถ้ามีใครฝ่าฝืนแสดงว่ามีเจ้าหน้าที่อยู่เบื้องหลังเก็บสวยถูกป่ะ เล่นกันแบบนี้ก็ได้นะครับผมว่าเดี๋ยวมีคนที่เขาจะทำเนี่ยเยอะแยะนะครับที่เขาจะคอยตรวจสอบเยอะแยะนะครับ ผมเนี่ยได้แต่พูดนะเพราะผมไม่เคยออกไปลงพื้นที่เขาหรอกนะครับเพราะผมไม่ได้มีเวลาขนาดนั้น ผมมีหน้าที่คือพูดให้ทุกท่านเนี่ยได้ไตร่ตรองและได้ใช้ความคิดครับว่าเฮ้ย แม่งออกกฎหมายนี้หมายความว่าไงวะ ชาวบ้านเขาจะค้าจะขายคนนั่งกินเบียร์ขวดสองขวดมันเป็นไรวะ ถูกไหม ร้านอาหารร้านข้าวต้มร้านอะไรพวกเนี้ย ถูกไหมเขาจะทำมาค้าขายกัน นะครับเขาจะทำมาค้าขายกัน ถ้าไอคนที่ออกกฎหมายเนี่ยมันเป็นพวกไอพวกแก่ๆค่ำคืนเนี่ยก็ จริงๆ ถ้ามันแก่มากนะก็ early ออกไปดีกว่าอย่ามาทำงานเลยขวางความเจริญชาติบ้านเมืองครับเหล้าเบียร์ไม่ได้ทำให้ชาติบ้านเมืองเจริญขึ้นหรือเจริญลงหรือถอยหลังลงครับไม่เกี่ยวเลย เหล้าเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ทำให้บ้านเมืองนี้ นะครับเจริญขึ้นหรือถอยหลังลงครับ ที่ทำให้บ้านเมืองถอยหลังลงคือข้าราชการกับนักการเมืองต่างหากครับไม่ใช่เหล้าเบียร์ครับ